รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
โคโค่บัคเก็ตความสดชื่นเจาะได้ง่าย ดื่มได้ทุกที่ Product of Thailand by NC Coconut.
ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่2แล้วค่ะ เป็นช่วงที่ดิฉันนะคะ ได้รับเกียรติจากเภสัชกรดร.พิสิทธิ์อุ๋ยรุ่งโรจน์ค่ะ จะพาท่านผู้ชมมา insight กับวิถีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ การเลี้ยงกุ้งขาวเวนาไมและการเลี้ยงกุ้งชนิดต่างๆของเกษตรกรที่อยู่ที่นี่ท่านผู้ชมคะเสียงนี้คือเสียงการตีออกซิเจนในบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะ
ผมขอแนะนำผู้ช่วยศาสตราจารย์
ค่ะ
ดร.เภสัชกร เฉลิมพงษ์แสนจุ้มนะครับ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าทีมวิจัย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ของเรา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โหดีใจที่ได้มาเจอในแปลง ชื่อเล่นมีไหม
ครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์ต้นครับที่เราเรียกกันครับ
อ๋ออาจารย์ต้นนะคะแล้วอาจารย์ต้นวันนี้มาอยู่กับแปลงของใครคะเนี่ย
วันนี้ก็น้าอาร์ตนะครับแล้วก็น้าจอยนะครับ
น้าอาร์ต สวัสดีค่ะน้าอาร์ตน้าจอยพอดีรายการพี่มาเยี่ยมใครไม่มามือเปล่า
ครับ
แจกก่อนเดี๋ยวจะได้ใส่เรา <laughs> ค่ะอภินันทนาการจากกรีนฟาร์มวาไรตี้ค่ะนี่คือเจ้าของบ่อกุ้งตรงนี้
อันนี้ของน้าจอยครับแล้วก็ของน้าอาร์ตก็จะอยู่อีกพื้นที่หนึ่งครับ
น้าจอยนะคะ นี่คือแปลงที่ร่วมงานวิจัยกับเราหรือไง
ใช่ครับก็มีทั้งแปลงของน้าอาร์ตนะครับที่มีบ่อทดลองเดี๋ยวเราไปดูกันอีกต่อจากตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ของน้าจอยก็เป็นแปลงที่ทดสอบใช้กับน้ำยาที่ใช้สำหรับป้องกันพวก
อืม ค่ะ
EMS นะครับแล้วก็
อ๋อ
จริงๆเราก็คาดหวังว่ามันจะช่วยเรื่องของ EHP เนาะขี้ขาวด้วยอะไรเงี้ยครับหลายๆส่วน
อ๋อขี้ขาวด้วยเหรอคะ
ครับ
ถามก่อน เลี้ยงกุ้งอะไรคะ
เลี้ยงกุ้งขาวไว้ทำไมครับ
อืมน้องน้าจอยล่ะคะ
เลี้ยงกุ้งขาววรรณมัยผสมก้ามกรามค่ะ
อู้จริงอ่ะโอ้โหตื่นเต้นเพิ่งรู้ว่าเขาเลี้ยงสองอย่างได้เหมือนกันเหรอ
ได้
เหรอ
อันนี้คุณตาพิชัยนะครับเป็นคุณพ่อของน้าอาร์ตนะครับที่
ครับผม
เป็นผู้บุกเบิกนะครับเลี้ยงกุ้งที่บางค้า
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถือว่าเป็นผู้ร่วมโครงการยังไง
ก็จริงๆเราเริ่มตั้งแต่แรกเราทำใน lab ก่อนเนาะห้องปฏิบัติการ
อืมอืม
ด้วยความเป็นนักวิจัยอ่ะแล้วเราจะทำเขาเรียกว่า
อืมอืม
in use study test ได้ไงคือว่าลงแปลงได้ไงนะครับตอนแรกก็หาแปลงมาหลายที่มากมาสำรวจแล้วเราอยากได้บ่อทดลองที่เราจะทดสอบเนี่ยที่แบบว่า
อืม อืม
เฮ้ยคุยกันแล้วแบบคลิกอ่ะ
เออเออเออ
นะว่าจะลุยด้วยกันว่าจะลองด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็มาเจอน้าอาร์ตแล้วก็มาได้มาคุยกันเฮ้ยคลิกว่าเฮ้ยอยากลอง
เหรอคะ เออเออ
ทดสอบบ่อจริงเลยว่ามันใช้ได้จริงไหมสำหรับในการป้องกันพวก โรคกุ้งตายด่วนเนาะเรียกว่า EMS อะไรครับแล้วก็โรคพวก
จ้ะ เออเออ
EHP อะไรเงี้ยนะครับเพราะจริงๆเนี่ยนะครับโรคเนี้ยมันไม่ใช่แบบเกิดจากบ้านเราก่อนเนาะมันมาจากตั้งแต่เมืองจีนไหลตามน้ำมาเรื่อยๆเนาะมาจีนมาเวียดนามมามาเลมาบ้านเราตอนนี้ไปแถวอินเดียละ
เออ อืม อืมอืม อืม อื
อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ตัวโรค EMS หรือ EHP ทั้งหลายเนี่ยนะครับโรคที่เป็นเกี่ยวกับพวกโรคกุ้งทำให้ผลผลิตกุ้งเนี่ยมันน้อยลงอ่ะนะครับมูลค่าปีหนึ่งตอนนี้หายไปน่าจะสัก
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ เออโอ้
20,000 ถึง 25,000 ล้านต่อปี
อืมอืม
นะครับถ้าเกิดว่าโรคนี้มันยังคงที่จะแบบไม่สามารถที่จะป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับจริงๆนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับแล้วก็งานวิจัยที่ทำร่วมกับเอกชนนะครับนโยบายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
BCG Economy
อื
Thailand 4.0 นะครับแล้วก็เรื่องของ
ม อืมอืมอืม
SDG เนาะนะครับ
อ๋อ
เราสังเกตว่าทำไมเรายังไม่ทำถึงกับแปลงใหญ่เราทำไปลงกับเกษตรกร
ค่ะ เกษตรกรเออเออเออ
ใช่ครับเราต้องการที่จะให้สร้างมูลค่านะครับแล้วก็สร้างคุณค่ากับตรงนี้นะครับให้กับ
อืมอืม อืม อืมใน
เกษตรกร
รากเออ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 ซึ่งก็ตอบโจทย์นโยบายของรัฐอยู่แล้วอะถูกไหมถูกไหม
รากหญ้าของประเทศนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ปกติเวลาเป็นโรค EMS ตายด่วนหรือว่าโรคขี้ขาวเนี่ยวิธีการ
ถ้ามันเป็น EMS เนี่ยถ้ามันเป็นตัวเล็กก็จะฆ่าทิ้งหมดเลย
เออ เออ
ทำใหม่ ถ้ามันขายได้ก็ต้องจับขายยอมขาดทุนแต่มันขาดทุนทั้งสองอย่าง
เออ อืม เออเออ
แต่พอเจออาจารย์ต้นปุ๊บเนี่ยคุยกันถึงการทดลองเนี่ย
อืม
ในหัวผมก็คิด ถ้ามันสำเร็จคือเรามาต่อยอดได้
อืม ซึ่งมันผ่านมาหลายปีแล้วล่ะ
ใช่
ในวิธีการคำแนะนำในการที่จะเอาตัวSTEREX ตัวสารเนี่ยเข้ามาควบคุมการเกิดโรคเนี่ยเราต้องอุทิศบ่อของเรา
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งสภาพบ่อในการที่จะทดสอบเนี่ย
บ่อเลี้ยงที่แรกคือเป็นบ่อดิน
อืม
ครับแต่
แล้วก็มีอะไรอีกที่เอามาลอง
เป็นบ่อ PE
อ๋อ
ก็จะเป็นบ่อดินอย่างข้างหลังนี่ครับนี่คือเรียก
อย่างข้างหลังนี้
เนี่ยเป็นบ่
บ่อดิน
คือบ่อดินนะ
อดิน
ครับแล้วก็
เออ
บ่อปูผ้าก็จะเป็นบ่อแบบด้านนู้นนะครับ
อ่า
อ๋อค่ะค่ะ
ด้านซ้ายมือตรงนู้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้ง2แบบนะครับ
สองแบบ
เออเออ
ทั้งบ่อดินแล้วก็บ่อปูผ้าเพราะว่า
อืม
เราอยากทดสอบทั้งคือบ่อดินมันก็จะมีเขาเรียกว่าปัจจัยหลายๆส่วนเนาะที่มัน
อืม
น่าจะมากกว่าบ่อปูผ้าบ่อปูผ้ามันสามารถควบคุมได้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่คือว่า
อืม อืมอืมอืม
เราก็ลองทดสอบอยู่แล้วถามว่ามันทำให้ 100% ไหมแต่มันก็ไม่ได้
อืม
100% หรอกมันก็สัก
อืม
80-90% เนี่ยก็มองว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทดสอบ
อืม
มาหลายบ่อแหละน่าจะเกิน20บ่อแหละที่เนี่ย
อืม เกิน 20บ่อคุณเตี่ยอุทิศบ่อตัวเองให้เป็น
นะครับที่เนี่ย
งานทดลองแบบน้องอาร์ตมะทดลองเหมือนกัน
ทดลอง คนเลี้ยงกุ้งนี่นะ
อืม
การที่จะอะไรมาทดลองกระบอกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลย
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันลงทุนมาก
ใช
ใช่ไหม
่ อืม
คนที่จะทดลองเนี่ยถ้าใจไม่แข็งจริงๆไม่กล้า
อืม อ๋อเพราะกลัวกุ้งตายก็เสร็จเลย
ก็ อาจารย์มาเนี่ยต้องมีความมั่นใจแล้วชาวบ่อนี่ต้องเชื่อใจกันด้วยว่า
เออเออ อืม
จะทดลองกันไปทางไหน
อ๋อ
นะอยู่ๆจะมาปุ๊บบอกว่า ไม่มีใครเอาหรอก
อ๋อค่ะ กว่าที่เราจะมาให้เกษตรกรในภาคสนามเนี่ยเราทำจริงยังไงก่อนนะ
ก็จริงๆมันโครงการนี้ครับเริ่มมาสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับเริ่มตั้งแต่
อืม
แยกเชื้อนะครับแยกเชื้อที่เป็นเชื้อก่อโรคกุ้งเนี่ยเอามาทดสอบก่อนแต่นั่นคือมันทำในแลบเนาะมันไม่เหมือนแบบในสภาพจริงอ่ะ
อืม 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 อืมอืม ไม่ได้มันสภาพจริงอืมอืม
ใช่ครับแล้วก็ ต้องหาความเข้มข้นที่ดีก่อนว่าความข้นเนี่ยฆ่าเชื้อได้นะแต่ไม่ฆ่ากุ้งกับสัตว์น้ำอื่นนะเนี้ยนี่คือเอาเขาพูดง่ายๆ
อืม อืม อืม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 ไม่มีผลลัพธ์ไม่มีผลต่อข้างเคียงต่อเออ
ใช่ใช่ แล้วก็ไม่ตกค้างกันในสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเอาง่ายคือเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยพอเราเก็บกุ้งเนี่ยกุ้งขายได้เป็นไปตามข้อกำหนด
อืม อืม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 
ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นของกรมประมงเอยหรือทางด้านกระทรวงเกษตร
อืมอืม
นะครับและสหกรณ์ว่ามาตรฐานกุ้งไม่ว่าจะกุ้งในประเทศหรือกุ้งส่งออกอะไรเงี้ยดังนั้นคือจะต้องอยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดทำงานวิจัยเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ
อืม อืมอืมอืม
มีความ มั่นใจแล้วนะครับว่าสามารถใช้ได้เนี่ยบริษัทถึงจะเอาไปขึ้นทะเบียนนะครับตอนนั้นคือที่มาทดสอบเนี่ยก็ยังเป็นโค้ด
อ๋อ ยังเป็นโค้ดอยู่ในแง่งานวิจัยเขาจะใช้โค้ด
ยังเป็นโค้ดอยู่ ก็ยังเป็นโค้ดอยู่ครับเข้ามา
ค่ะเมื่อผลวิจัยสำเร็จแล้วจึงขึ้นทะเบียน
มันต้องขึ้นทะเบียนขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของเขาเรียกว่า regulation ก็คือของข้อกำหนดไม่ว่าจะเป็นอย.หรือกรมปศุสัตว์นะครับเราก็ต้องไปทำตาม
ค่ะค่ะ
follow ตรงนั้นเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะสามารถเอามาใช้ได้จริง
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในวงกว้างมากขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตย้อนอดีตกับสิ่งที่เขาทำโครงการร่วมกันโดยที่บอกว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งอย่างน้องอาร์ตนี่แหละ กล้าที่จะร่วมทดสอบและเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กับวิธีการว่าอาจารย์ต้นนั้น พาอาร์ตไปทำการทดสอบที่บอกว่าแบ่งเป็น3ระยะถูกไหมในการทดสอบการใช้สารตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาทดสอบกันยังไง
ใช่ครับ น้าสั่งลูกกุ้งมาเมื่อไหร่ครับ
อีก10 วันครับ
10 วัน
ถึงจะปล่อย
พอดีเลยวันนี้ต้นเตรียมน้ำยามาให้พอดีเนาะก็คือว่า เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาก่อนที่เราจะปล่อยลูกกุ้งนะครับ10 วันแล้วก็เดี๋ยวขอน้าอาร์ตนะครับช่วยเติมน้ำยาให้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
ครับ นะตอนนี้เราปล่อยลูกกุ้งไปกี่วันแล้วครับ
30 วันนะครับ
30 วันตั้งแต่เราเติมน้ำยารอบที่1เนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ น้าอาร์ตตอนที่อาร์ตส่งน้ำยาไปให้ตรวจเนี่ยตอนนี้เรา คิดว่าต้องเติมน้ำยารอบที่2แล้วครับครบ30 วัน นะครับแล้วก็ตอนนี้ลูกกุ้งเป็นไงบ้างครับกินอาหารดีไหมครับ
กุ้งตอนนี้ก็กินอาหารปกติกินเพิ่มอยู่ทุกวันแล้วก็
อืม อืม
โตดี
โตดีแข็งแรงดีนะครับ
แข็งแรงดี
ครับงั้นเดี๋ยววันนี้ คำนวณดูแล้วเราต้องเติมน้ำยาสักประมาณ2ลิตรนะครับในบ่อเนี้ยนะครับเดี๋ยวต้นไปเตรียมน้ำยาให้แล้วขอน้าอาร์ตช่วยเติมน้ำยาลงบ่อนิดนึงนะครับในรอบที่2แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเลยคือตอนเติมรอบที่3ก็อีกสัก20วันหลังจากเติมรอบนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมครับ นะตอนนี้เราปล่อยกุ้งไปได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
50 วันแล้วครับ
50วันแล้วเนาะเราก็ครั้งที่2เราเติมไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราต้องเติมครั้งที่3พอดีแหละวันนี้ 50วันนะครับแล้วก็ที่น้าอาร์ตส่งตัวน้ำเนี่ยไปให้ต้นตรวจเนี่ยวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะครับปริมาณน้ำยามันก็
อ่า ใช่
ต้องเติมไปอีกสักประมาณ 1.5 ลิตรนะครับเดี๋ยววันนี้เตรียมน้ำยามาพอดีแล้วก็ฝากน้าอาร์ตช่วยเติมลงในบ่อให้หน่อย
ครับผม ได้ได้ได้ครับ
นะครับครับ
โอ้โหอาร์ตพี่ได้เห็นเบื้องหลังนะที่จำลองให้เห็นถึงการทดสอบประสิทธิภาพของสารในบ่อเลี้ยงกุ้งของเธอเนี่ยจริงๆแล้วมันผ่านมากี่ขอบแล้ว
สองขอบเต็มเข้าขอบที่สาม
เข้าขอบที่3แล้วแล้วผลลัพธ์เป็นไง
ครับ โอเคนะครับ ครั้งแรกที่ทดลองบ่อเดียว
เออ
70 วันทำได้ไซส์46ตัวโลแต่ก่อน ไม่เคยได้อย่างนี้
อืม
แล้วพอมาใช้สารตัวนี้ที่บ่อทดลองนะครับ
เออเออ
บ่อทดลองได้46แต่บ่อที่ไม่ได้ใช้สารตัวนี้มีทั้งเสียแล้วก็ ประสบปัญหาคือขี้ขาว
อืม อืมยังเป็นอาการนี้อยู่
อ่า ก็ยังเป็นอาการนี้
ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าในวิธีการของเกษตรกรเนี่ยนะคะไม่มีใครที่เขาจะกล้าทดสอบทดลองแบบชนิดด้วยทุกบ่อหรอกเราก็ต้องเก็บของเรามาเปรียบเทียบด้วยแล้วก็เก็บในแบบที่อาจารย์มาแนะนำด้วย
ใช่ครับ
และเขาก็จะเห็นความแตกต่างอย่างที่บอกแหละค่ะถือว่าเป็นบุคคลนำร่องนะคะกับงานทดสอบงานวิจัยที่เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะอาร์ตทุ่มสุดตัวในการร่วมงานวิจัยเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยจ้ะ